ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมสิมาแชร์เทคนิคง่ายๆในการทอดไข่ดาวเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิน่ากินมาเบิ่งนำกันครับ สำหรับบางคนเนี่ย เวลาทอดไข่ดาวเนี่ยก็สิพลิกอีกด้านหนึ่งเด้อเพื่อให้แบบว่ามันได้ไหม้ทั้งสองด้าน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ได้ไข่ดาวที่มันสุก คันจะให้มันดิบแล้วไข่เหลืองยังเป็นน้ำเนี่ยเราก็ตอกมันไว้ในกระทะแล้วปล่อยไว้ใช้ไฟอ่อนอ่อนถึงปานกลาง ถิ้มให้มันสุก แต่ว่าบ่ให้มันสุกเกินไปนะครับ พอให้ไข่เหลืองมันได้เป็นน้ำ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ระดับความสุกของไข่ดาว มันก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนล่ะเนาะ มันบ่คือกัน สำหรับผมเนี่ยก็มาแชร์ในวิธีที่ผมทอดเป็นประจำเนาะ ที่ผมมักก็เป็นแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ